เมื่อคุณสอนลูกบ้วนปาก สิ่งที่คิด
นิชาบ้วนปากทำยังไงคะ กินได้ไหมกินได้ไหม
ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
ความเป็นจริง
ไม่กิน เป่า บ้วนลงไปเอาน้ำลงไป บ้วนลงไปเออบ้วนลงไปเลยอ่ะ นิชาบ้วนปากทำยังไงคะ กินได้ไหมกินได้ไหม
ได้
ไม่ได้ใช่ไหมได้
บุ๋งบุ๋งบุ๋ง
เออบุ๋มบุ๋ม กินได้ไหม
ได้
ไม่ได้ค่ะ
อะไรค่ะ
แปรงฟันเสร็จแล้วบ้วนปากแล้วก็ ดูป๊าป๊า อุ้ย นิชา ไม่ไม่เอาไม่กิน เอาน้ำลงไปข้างล่างนะคะ
จม
เออไม่กิน เป่า อ่ะ บ้วนลงไปเอาน้ำลงไป
กินไม่กิน
ไม่ ไม่กินค่ะใช่ไม่แล้วเรากินทำไมอ่ะ
ไม่กิน
อ่ะทำไง กินได้ไหม
ได้
กินน้ำ อันนี้ไม่กิน
ปู
บ้วนลงไปเออบ้วนลงไปเลยอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นิชาบ้วนปากทำยังไงคะ กินได้ไหมกินได้ไหม
ได้
ไม่ได้ใช่ไหมได้
บุ๋งบุ๋งบุ๋ง
เออบุ๋มบุ๋ม กินได้ไหม
ได้
ไม่ได้ค่ะ
อะไรค่ะ
แปรงฟันเสร็จแล้วบ้วนปากแล้วก็ ดูป๊าป๊า อุ้ย นิชา ไม่ไม่เอาไม่กิน เอาน้ำลงไปข้างล่างนะคะ
จม
เออไม่กิน เป่า อ่ะ บ้วนลงไปเอาน้ำลงไป
กินไม่กิน
ไม่ ไม่กินค่ะใช่ไม่แล้วเรากินทำไมอ่ะ
ไม่กิน
อ่ะทำไง กินได้ไหม
ได้
กินน้ำ อันนี้ไม่กิน
ปู
บ้วนลงไปเออบ้วนลงไปเลยอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นิชาบ้วนปากทำยังไงคะ กินได้ไหมกินได้ไหม
ได้
ไม่ได้ใช่ไหมได้
บุ๋งบุ๋งบุ๋ง
เออบุ๋มบุ๋ม กินได้ไหม
ได้
ไม่ได้ค่ะ
ด้วยค่ะ
อ่ะพอเสร็จแล้วบ้วนลงปากแล้วก็ ดูป๊าป๊า อ่ะ อุ้ย นิชา ไม่ไม่เอาไม่กิน เอาน้ำลงไปข้างล่างค่ะ
ดม
เออไม่กิน เป่า อ่ะ บ้วนลงไปเอาน้ำลงไป
กินไม่กิน
ไม่กิน ไม่กินค่ะใช่ไม่แล้วเรากินทำไมอ่ะ
ไม่กิน
เอาน้ำมา กินได้ไหม
ได้
กินน้ำ อันนี้ไม่กิน
อืม
บ้วนลงไปเออบ้วนลงไปเลยอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่